ไม่ขออะไรมากมายถ้าถูกใจให้กดไลค์แค่เพียงเธอชอบใจช่วยกดแชร์อีกสักหน่อย ถึงเป็นช่องน้อยๆคอยติดตามไว้สักนิด ขยับอีกนิดขยับชิดชิดโอ้โหโอ กดกระดิ่งเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับลุงหนึ่ง Channel ครับกับผมลุงหนึ่งครับวันนี้ เดี๋ยววันนี้ลุงหนึ่งจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับโสมไทยนะครับ อันนี้ลุงหนึ่งปลูกเอาไว้นะครับ ก็เดือนกว่าๆแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเก็บ ไปลวกจิ้มน้ำพริกนะครับ วิธีเก็บก็อย่างนี้เลยครับง่ายๆเลยครับ ตัดเลยนะครับกำลังกรอบนะครับ นะครับ เก็บแบบนี้เลยนะครับ อวบมากเลยนะครับ ส่วนเคล็ดลับในการปลูก ให้อวบ ต้นอวบแบบนี้นะครับเดี๋ยว ช่วงหน้านะครับเดี๋ยวลุงหนึ่ง จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการปลูกให้อวบแบบนี้นะครับ และตัดแบบนี้นะครับ ยาวประมาณ2 เซนนะครับ เป็นท่อนๆอย่างนี้นะครับ นี่คือเคล็ดลับนะครับที่ลุงหนึ่งทำแล้วได้ผลจริงนะครับต้นใหญ่ต้นอวบนะครับ วิธีการชำโสมไทยนะครับ โอเคน่าจะได้แล้วนะครับ มาชำเลยครับ ง่ายๆนะครับวิธีชำ กบดินเป็นแบบนี้เลยครับกบไปเลยเนี่ย ง่ายๆนะครับ สไตล์ลุงหนึ่งนะครับแบบง่ายๆ โอเค จากนี้เราจะไปเก็บในที่ร่มนะครับ ไม่ให้โดนแดด ประมาณ2 สัปดาห์นะครับเขาก็จะงอก เดี๋ยวอีก2 สัปดาห์ครับเดี๋ยวลุงหนึ่งมาอัปเดตให้ได้ดูกันนะครับ ครับท่านผู้ชมผ่านไป2 สัปดาห์ครับ ท่านผู้ชมก็จะได้ต้นโสมประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ที่เราชำกันไว้นะครับที่2 สัปดาห์แล้ว เดี๋ยววันนี้ลุงหนึ่ง จะพาท่านผู้ชมมาเปลี่ยนกระถางของเขานะครับ เขาก็เริ่มโตแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ เปลี่ยนก็จะเป็นดินที่ลุงหนึ่งเตรียมเอาไว้นะครับ ผสมแล้ว ผสมมูลไส้เดือน มูลวัวแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถางกันนะครับ ครับท่านผู้ชม วิธีปลูกก็ ง่ายๆนะครับ นี่เลยนะครับดินที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ เนี่ยแค่นี้เองนะครับ สำหรับวิธีนี้นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดอยากไปทำตามก็สามารถเอาไปทำได้นะครับได้ผลจริง 100% นะครับ ลุงหนึ่งทดลองมาแล้วนะครับ ต้นใหญ่ต้นอวบนะครับ โอเค เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวอีก1 เดือนนะครับ เดี๋ยวลุงหนึ่งจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ว่าเขาอวบไหมต้นโตไหมนะครับ อีก1 เดือนครับ ครับท่านผู้ชมผ่านไป1 เดือนนะครับท่านผู้ชมก็จะได้ต้นโสมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูครับเห็นเขาเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับ ต้นอวบมากนะครับ นี่อายุเดือนกับ15 วันนะครับ ที่ลุงหนึ่งปลูก อันนี้มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ นะครับ สวยอยู่นะครับ ต้นสวยมากนะครับอวบมากต้นใหญ่มากนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไป ลวกโสมกันครับ นี่ก็จะเป็นวิธีลวกโสมนะครับท่านผู้ชม โสมไทยเนี่ยถ้าเราลวกไปสุกนะครับเขาจะมีรสชาติเปรี้ยวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาลวก ท่านผู้ชมต้องสังเกตไปด้วยนะครับสังเกตสีเข้าไปด้วยเดี๋ยววันนี้ลุงหนึ่งจะแนะนำเทคนิคง่ายๆให้นะครับ ตอนนี้น้ำร้อนน่าจะได้แล้วนะครับ ก็ใส่ลงไปเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยเสิร์ฟนี้เลยนะครับง่ายๆนะครับ กดนิดนึงนะครับให้เขาจมน้ำนะครับ ไม่ยากครับท่านผู้ชมไม่ยากนะครับ ง่ายๆนะครับ เวลาลวกก็ให้สังเกตสีเข้าไปด้วยนะครับ พอสีเขาเริ่มเปลี่ยนออกเป็นสีทองก็พอนะครับ ก็ลำบากนิดนึงนะครับท่านผู้ชม ลุงหนึ่งถ่ายทำคนเดียวนะครับ ไม่มีผู้ช่วยนะครับก็ลำบากนิดนึงนะครับ มือไฟเองด้วยถ่ายทำเองด้วยนะครับ เวลาลวกโสมหรือลวกผักทุกชนิดนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมเตรียมน้ำเย็นไว้นะครับเอาไว้น็อกเขานะครับสีเขาจะได้สวยน่ารับประทานนะครับ นี่เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆจากลุงหนึ่งนะครับ เริ่มจะได้แล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรออีกสักนิดนึงอีกสักนิดนึงนะครับ รอให้สีเขาเหลืองกันนิดนึงนะครับเบาไฟลงนิดหน่อยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับได้แล้วครับท่านผู้ชมปิดไฟเลยนะครับ แล้วก็ตัก น็อกน้ำเย็นเลยนะครับ เพื่อให้สีเขาสวยนะครับดูน่ารับประทานนะครับ น็อกน้ำเย็นเสร็จ ใส่จานเลยครับท่านผู้ชมนะครับ เราจะใช้เวลาลวกอยู่ประมาณ4นาทีครับท่านผู้ชม ลวกนานกว่านี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า เขาจะเละไปนะครับ รับประทานไม่อร่อยนะครับ เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม และนี่คือหน้าตาของโสมไทยลวกนะครับ น่ารับประทานเลยนะครับ ส่วนประโยชน์ของโสมนะครับ ว่ามีประโยชน์อะไรบ้างนะครับลุงหนึ่งจะแปะไว้ท้ายคลิปนะครับ ให้ผู้ชมได้ดูกันนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องลุงหนึ่งด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ